สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้สตัมมั่นใจช่วยเกมรับผีแข็งแกร่งขึ้นได้นะ เมื่อกันนิดหน้าของยัฟสตัมนะฮะอดีตกองหลังคนดังเสนอตัว ขอเข้ามาช่วยงานโรเบนอาโมริมนายใหญ่แมนยูเพื่อจะช่วยแก้ปัญหาเกมรับของสโมสรที่เกิดขึ้นโดยปัญหาในแนวรับของปีศาจแดงยังคงดำเนินการต่อไปนับตั้งแต่ที่นายใหญ่ชาวโปรตุเกสเข้ามาคุมทีมต่อจากด้านของเอริก เทนฮากโดยทีมเก็บคลีนชีทได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจากทั้งหมด เก้า เก้า เกมภายใต้การคุมทีมของอาโมริมล่าสุดเพิ่งจะโดนบรันมัดบุกถล่มถึงบ้านไปถึง สามต่อศูนย์ โดยอโมริมดึงทีมงานทั้ง ห้า คนมาจากทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนทั้งคาร์ลอส เฟอร์นันเดส อันเดริโอ การันจิโด เอมมอนดิเอล เฟโบร จอร์จวินตัน และก็เปาโบบาเบริลาโดยสตัมที่ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมและก็เป็นหนึ่งในทีมชุดทริปเปิลแชมป์เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ผิดหวังที่ไม่เคยจะได้รับการติดต่อให้มาทำงานกับทางด้านโค้ชกับสโมสรเลยนับตั้งแต่ที่แขวนสตั๊ดไปเมื่อปี สองพันเจ็ด โดยมั่นใจได้ว่าประสบการณ์ในการช่วยสโมสรในครั้งนี้มีเยอะมากหากว่าอาโมริมสนใจผมอยากจะเป็นโค้ชที่แมนยูนะแต่พวกเขาก็ไม่รับโทรศัพท์ผมเลยผมคิดว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรคงอยากจะกลับไปช่วยทั้งนั้นสตัมที่กล่าวผมเคยเป็นผู้จัดการทีมมาก่อนและผมก็เคยทำงานโค้ชมาแล้วการช่วยพวกเขาได้ตำแหน่งใดๆนั้นถือเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างมาก โดยผมพร้อมจะคุยตลอดเวลาเพราะว่าผมนั้นอยากจะเห็นสโมสรกลับมาคว้าแชมป์กันอีกครั้งและบางทีผมอาจจะช่วยเรื่องเกมรับในครั้งนี้ได้แต่ด้วยตัวผู้จัดการทีมก็พร้อมทีมงานใหม่มากมายที่เข้ามาดังนั้นพวกเขาจึงมีตัวเลือกมากมายอยู่แล้วแต่ว่าคุณไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยนะในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรยาฟสตัมพร้อมเสมอเมื่อเธอขอมาเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบรูโน่โดนทางด้านของบอร์ดบริหารห้ามช่วยออกเงินให้กับทางด้านของฝั่งสตาฟนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่ง The Atlantic สื่อเจ้าดังรายงานข่าวว่าบอร์ดบริหารของฝั่งแมนยูเองนั้นปฏิเสธนะฮะคำร้องขอของทางฝั่งบรูโน่ เฟอร์นันเดส ที่จะขอออกค่าใช้จ่ายให้กับทางด้านของฝั่งทีมงานสำเร็จในการรับชมเกมชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยปีศาจแดงภายใต้การทางด้านของคุมทีมของเอริก เทนฮากเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้อย่างยอดเยี่ยม สองต่อหนึ่ง จากประตูของอาริอาโด กานาโชและก็คอบบี้ไมโนอย่างไรก็ตามในช่วงเตรียมความพร้อมก่อนเกมดังกล่าวจะเป็นช่วงเดียวกันกับที่กลุ่ม อินีออส ที่นำทัพมาโดยเซอร์ทางด้านของแรดคลิฟนะฮะเข้ามาบริหาร สโมสรและมีการลดค่าใช้จ่ายจนมีการตัดสวัสดิการพนักงานหลายรายในเกมเกมนี้ สำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศครั้งก่อนพนักงานของแมนยูจะได้รับตั๋วหลายใบสำหรับเพื่อนและก็ครอบครัวมีอาหารที่พักรวมไปถึงค่าเดินทางไปที่สนามกีฬาในครั้งนี้ด้วยแต่ทว่าเองนั้นสิ่งเหล่านี้กันโดนยกเลิกไปซึ่งพนักงานและก็ผู้ในการอากาทุกคนนะฮะจะได้รับตั๋วเพียงแค่ใบเดียวแถมยังต้องจ่ายค่าเดินทางเองอีกโดยค่าตั๋วโดยสารไปกลับเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ปอนด์สำหรับรถโค้ชไปเวมบลีย์จากการรายงานของ The Athletic ระบุนะว่าบรูโน่รู้สึกตกใจอย่างมากกับมาตรการในการลดค่าใช้จ่ายของสโมสรในเกมชิงชิงชนะเลิศและก็เสนอที่จะจ่ายเงินดังกล่าวให้กับพนักงานด้วยตนเองแต่การรายงานข่าวบอกว่าบอร์ดบริหารของแมนยูเองนั้นปฏิเสธไม่ให้เขาทำแบบนั้นในครั้งนี้โอ้โหเป็นได้ว่างานนี้ถือว่าเป็นการเรียกว่ารัดเข็มขัดสุดๆนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ทางด้านของวูฟพบกับทางด้านของฝั่งแมนยูคาดไลน์อัพผีได้มัชไทเดริกกลับมาฟิตเสริมเกมรับ โดยกันนี้ทางด้านของทางหลังคุมทีมแพ้สองเกมรวดนะฮะบริเวณอาโมริมซึ่งยอมรับเลยนะว่าจะคุมทีมแมนยูและมีผลงานตกต่ำครั้งสุดหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรและจะต้องเจอกับเกมที่ยากอีกหนึ่งหนกับการที่จะพาทีมบุกไปเยือนวูฟตันวันเดอร์ทำศึกวันบ็อกซิ่งเดย์ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ โดยกันนี้ที่ต้องบอกอย่างนั้นก็คือหลังปลดแกรี่โอนิลทีมหมาป่าก็ดึงวิกเตอร์เปเรล่าเข้ามากุมบังเหียนและก็ปรากฏว่านายใหญ่คนใหม่ชาวโปรตุเกสประเดิมทำงานได้อย่างสวยหรูด้วยการพาทีมบุกไปถล่มเลสเตอร์ซิตี้ สามต่อศูนย์ ทั้งที่สี่เกมก่อนหน้านี้ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขาแพ้เรียบบุตรนะฉะนั้นแล้วผีแดงที่ยังคงมีผลงานลุ่มดอนว่าสามวันดีสี่วันไข้เอาอะไรแน่นอนไม่ได้เนื่องจากว่าโรเบนอาโมริมยัง rotation ทีมไม่จบจะต้องจะดวลกับพนักของวูฟที่กำลังคึกสุดขีดกับการมีนายใหญ่คนใหม่ซึ่งมีสัญญาสัญชาตญาณเดียวกับบอสเจ๋งในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยอย่างไรก็ตามก่อนที่จะได้ลุ้นว่าสองกุนซือร่วมชาติใครจะเป็นฝ่ายมีชัยคาดกันว่าโฉมหน้านักเตะผีแดงพาแมตช์บุกไปเยือนโมรินิวคราวนั้นจะออกมาในรูปเกมเป็นแบบนี้เริ่มที่ผู้รักษาประตูจะเป็นองเดรโอนาน่าโดยอโมริมเองนั้นก็มีตัวเลือกเพียงแค่หนึ่งเดียวตำแหน่งนี้เนื่องจากว่าอาชไทบายินเดียไม่ได้มีฝีปากที่ดีไปกว่าโอนาน่าเลยซึ่งเกมล่าสุดนั้นออกมาตัดบอลแบบทะเลอะทะล่าอีกต่างหากแต่ยังไงซะนายทวารทีมชาติแคเมรูนจะได้เฝ้าเสาต่อไป ต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นทางด้านของมัชไทเดริกแฮร์รี่แม็กไกวร์ ลิซันโดมาชิเนส โดยเป็นตำแหน่งที่อัลโมริมยังจัดกระบวนทัพไม่ลุล่วงนะฮะทั้งที่เขาเองนั้นคุมทีมมานานแล้วถึงเก้านัดแต่ก็ยังคงเลือกจะใช้วิธีการสลับหน้านักเตะลงเล่นอย่างไม่เลิกราซึ่งงานนี้ยังไม่เกิดผลดีต่อการพยายามในการคว้าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นสำหรับทางด้านของเกมล่าสุดที่แพ้บรัดมัด คาบรังไปถึง สามต่อศูนย์ ลิสโนมาร์ติเนสและก็นุสแอมาซาลวีเล่นได้อย่างน่าผิดหวังทั้งคู่เลยนะแต่ก็มีแนวโน้มว่าทั้งคู่เองนั้นจะได้เล่นนะฮะโดย ที่มัชไทเดริกนั้นอาจจะหายป่วยและก็กลับมาลงสนามได้โดยที่กองหลังทีมชาติโมร็อกโกเองนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะไปสวมวิงแบ็กตามเคยในครั้งนี้ ต่อมาตำแหน่งนะฮะกองกลางกองกลางก็จะเป็นดุแซมาซาลวีมอนชิเอลอูกาสเต้คอบบี้ไมโนและก็ดีโก้ดาโรด โดยปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าเกมแพ้บอร์นมัธคาบ้านเนี่ยเป็นแมตช์ที่อโมริมนั้นคุมทีมมีฟอร์มได้อย่างแย่สุดนับตั้งแต่เข้ามารับงานกับทางด้านของโลละครในความฝันถึงอย่างนั้นก็ตามทีนายใหญ่ทางด้านของเมืองฝอยทองยังจะยังใช้งานนะฮะเมสันเมาส์กองกลางที่เขาโปรดปรานที่สุดไม่ได้เนื่องจากว่าอดีตขุนพลทีมเชลซีเจ็บยาวไปอีกรอบหนึ่งหลังฟิตกลับมาลงเล่นได้เพียงแค่ไม่กี่นาทีเหตุนี้เองแดนกลางของแมนยูจะยังคงเป็นพวกหน้าเดิมโดยทั้งกาเซมิโร่และก็คริสเตียนเอริกเซนจะไม่น่าจะแทรกกลับมาเป็นตัวจริงได้แต่ว่าแน่นอนนะว่าไทเรลมาเลเซียที่เป็นบ่อน้ำมันของทีมนัดก่อนจะโดนเขี่ยทิ้งในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ ส่วนกองหน้าก็จะเป็นอามัด รัสมุสฮอยรุนและก็บรูโน่ ฟอร์นันเดสโดยมีโอกาสจะเป็นไปได้ที่ทางด้านของฝั่งมาคัส แรชฟอร์ดนั้นจะโดนการชื่อออกไปนะฮะทั้งมีเกมที่ทำผลงานที่เลวร้ายแพ้สองนัดหลังจากที่ปราศจากดาวยิงอิงลิชอย่างไรก็ตามเกมนี้ฮอยรุนเองนั้นจะกลับมารับบทเป็นหัวหอกตัวเป้าแทนที่ทางด้านของโจชัวโซซีที่เรียกว่าได้ออกสตาร์ทนัดบู๊กับทางด้านของเดอะเชอรี่แต่ยังคงมีฟอร์มไม่ค่อยน่าประทับใจและก็เรียกว่าหนีไม่พ้นโดยก็เรียกว่าเปลี่ยนตัวออกในช่วงต้นครึ่งหลังให้ดาวเตะทางด้านของทีมชาติเดนมาร์กลงสนามส่วนด้านของฝั่งอาริอันโดกานาโชเองนั้นที่เคยโดนหั่นออกจากทางทีมแต่ว่าได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในสองเกมหลังยังจะย้ายมานั่งข้างสนามต่อไปเนื่องจากว่าเขาไม่อาจจะสร้างผลงานได้อย่างจี๊ดจ๊าดเหมือนที่เคยเป็นตัวความหวังของทีมในครั้งนี้ได้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงนาโปลีพร้อมที่จะปล่อยโอซิมเฮนซบแมนยูแน่นอนแต่ว่ามีข้อแม้เดียวในครั้งนี้นะ โดยงานนี้นาโปลีนะฮะตกเป็นข่าวว่าพร้อมจะปล่อยวิกเตอร์โอซิมเฮนดาวยิงจอมถล่มประตูให้กับทางด้านของฝั่งแมนยูแต่ว่ามีข้อแม้เดียวที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ซึ่งงานนี้ทางด้านของ ที อาร์ บี ฟุตบอลรายงานข่าวเรียนว่านาโปลีสโมสรแกร่งแห่งศึกการโชเซเรียอาอิตาลีพร้อมที่จะพิจารณาในการปล่อยวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียให้กับทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดช่วงเดือนมกราคมแต่ต้องแลกกับมาคัสแรชฟอร์ดในครั้งนี้เพิ่มเติมเพียงแค่เท่านั้นโดยปัจจุบันทางด้านของโอซิเมนก็ถูกนาโปลีปล่อยให้กับทางด้านของกาลาตาสลายยืมตัวไปใช้งานและกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยซัดไปแล้วมากถึง เก้า ประตูจากการลงเล่นนะฮะทั้งหมด สิบเอ็ด นัดใน ลีกตุรกีในครั้งนี้ทำให้มีกระแสข่าวเลยนะว่าอาจจะอยู่ค้าแข้งในแดนไก่งวงได้ไม่จบฤดูกาลเพราะว่าตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมองหากองหน้าที่ไว้ใจได้ในการมาล่าตาข่ายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่หนึ่งครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ